จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และช่อง เจ็ด เอช ดี ร่วมกับน้ำนมถั่วเหลืองและกระซอย ผลิตภัณฑ์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า
และคู่ต่อไปครับเบญจมราชานุสรณ์ครับพบกับเบญจมราชูทิศนครศรีธรรมราชครับ
ตารางคะแนนครับนี่ฮะสวนกุหลาบจิรประวัตินครสวรรค์ครับคะแนนนำสี่ คู่นี้มีผลครับใครชนะมีสิทธิ์เข้ารอบครับ
ขอเสียงดังๆต้อนรับตัวแทนจากจังหวัดนนทบุรี เด็กวัดบัวขวัญพร้อมปะทะทุกทีม โรงเรียนเบญจมาราชานุสรณ์ และคู่แข่งของพวกเขาจากนครศรีธรรมราช เท่งอ้อมค่าย โรงเรียนเบญจมาราชูทิศนครศรีธรรมราช
มาครับ นัดที่สองของทั้งสองทีมครับ เบญจมราชานุสรณ์นี่ชนะมาในนัดแรกครับ
เอาครับส่วน เบญจมราชูทิศนครศรีธรรมราชนี่ บังคับต้องชนะเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะลุ้น ต่อในเกมนัดต่อ
อ่านี่ครับมือกลองวงต่อไปนะครับ
นี่ครับวงซิสเตอร์นะครับโอ้มาแล้วครับ
อ่า
บรรดา
อ่านะครับ
สาวๆกองเชียร์ครับ ก็มาอยู่ในขอบสนามครับ
สาวสาว สาวนะ
สาวครับ
ครับ
อะไรวะ
อ้าวบรรดาแม่แม่นะบรรดาแม่แม่
อ่าสาวๆนี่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 ของแท้บอกเลยของแท้
อันนี้อันนี้สาวจริง
เออ
นะครับ
นะครับใครที่อยู่ใกล้สยามครับแวะมาได้ครับที่บล็อกไอสยามสแควร์ครับ
อ่า อันนี้เห็นป้ายน้องเล้งป่ะเนี่ยน้องเล้ง
เออนี่ครับแม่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 เออสักที ขอบคุณ
สมาร์ทสมาร์ทด้วย
เออ
ขอบคุณสำหรับขนมจีบปลาเป่าอ่าอันนี้
ครับ นี่บอกรักใครอ่ะโทษที
รักทุกคนนะ
เชียร์ทีมใครเป็นพิเศษหรือเปล่าเนี่ย นั่นแน่ นี่ครับ เอ่ออาจารย์ครับอาจารย์หลบนิดนึงโอเค
จ่ายเขาหลบไปแล้ว
กล่าวครับการแข่งขันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับ
ก็เป็น
เบญจมะดาบี้
อ่า เบญจมะดาบี้เบญจมะนครศรีนะฮะกับเบญจมะนนทบุรีนะครับ
เออ
เบญจมะนครศรี
เริ่มก่อนครับ
เริ่มก่อนแล้วครับ
เอาครับ ยังไงดีครับ ไปเองแล้วโฟเตอร์ลูกนี้แต้มแรกมาก่อนครับนาวิน แล้วให้มาจังหวะนี้ขึ้นได้ไหมโดนทำฟาวโดยนาวินเช่นกันครับ ลูก ชูดของพุทธเมื่อสักครู่นี้ครับเจอนาวิน โดดนี่ครับท่อนแขนแล้วครับ ชูดมาจังหวะนี้เอาไล่มาเป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับเบญจมราชานุสรณ์
บอลอยู่ที่โฟโต้ เบญจมนครศรีและโดนแยกไปครับจังหวะนี้ขึ้นเองเลยได้ฟาวล์ครับ
โอ้จังหวะไปเสียบอลครับโฟโต้แล้วจะไปเอาคืนจากแคสเตอร์ครับแต่ลูกนี้ตีโดนมือครับ
เรียบร้อยครับ
ยุงเยอะช่วงนี้ ระวังเป็นไข้เลือดออกกันนะฮะ
<laughs>
เอาครับมาดูเกมกันต่อครับนาวิน นาวินจ่ายเข้ามาแม่มัน กระชั้นชิดกับชินจังไปหน่อยครับ เอามาที่แคสเตอร์แคสเตอร์คือออกมาข้างนอก แล้วข้ามสายมาวางลูกนี้ไม่ลงจะซ้ำได้ไหม ไม่ได้ครับ แล้ว shot clock violation หมดครับ
อ่านะครับทำไม่ทันเนี่ยคะแนนก็ยังเสมอกันอยู่ครับหนึ่งต่อหนึ่งและเป็นทางด้านของเบนนครศรีธรรมราชได้เปิดครับ บอลมาด้านข้างให้โฟโต้โฟโต้ข้ามแยบออกมานาวิน นาวินมุดจังหวะนี้และโดนป้องกันไว้ได้แคตเตอร์ได้บอล แคตเตอร์พยายามจะไปเองครับขึ้นลูกนี้ reverse ไม่ลงครับ
ยังเก็บได้โดยเล็ก
rebound ได้โดยเล้ง
เล็กจะไปอ้าวบอลออกไปแล้ว
เอาน่าจะเหยียบเส้นนะ <laughs> ไปเล่นแถวมุมมุมนี่อันตรายนะครับ
ครับ
ไม่ได้อันตรายอะไรนะอันตรายที่เหยียบเส้นนี่แหละดูครับเนี่ยพอไปมุมเนี่ยเต็มเต็มนะ
ดูอีกทีครับไม่เหยียบไม่เหยียบนี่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  โอ้โห เอาครับเป็นบอลบุกของเบญจมานครศรีธรรมราชครับนาวิน นาวินออกมาให้เชฟเชฟเจอแคสเตอร์บังอยู่เชฟจะทำไงเชฟพยายามฝืนเข้ามาแล้ววางลูกนี้ไม่ลงครับแคสเตอร์ rebound ได้แคสเตอร์ผาบอลออกมากระแทกอ่อนปล่อยให้เพื่อนเล่นให้มาที่พุทธพุทธพุทธข้ามไม่ได้แล้วสองคะแนนไม่ลงครับ
rebound ได้โดยทางด้านของชินจัง ชินจังให้มาทางด้านของ เชฟเชฟวางเอง rebound ได้โดยเล้ง เล้งมองหาเพื่อนครับให้แคตเตอร์มารับบอลแคตเตอร์ออกมาด้านข้าง พยายามจะเล่น คนเดียวแล้วขึ้นลูกนี้ฝืนไม่หน่อยครับ
อ่า
rebound ได้แล้วก็ เป็นนครศรีครับ
อ่า
อ้าวนาวินพยายามจะข้ามครับแล้วโดนทางด้านพุทธทำฟาวไว้
นี่ครับพยายาม จะ
นี่ครับ
ขอ คำตัดสินจากผู้ตัดสินนั้นหน่อยอธิบายหน่อยครับว่าตรงไหนครับอาจารย์ครับ
อ่าภาษาบอลเขาเรียก obstruction นะ
ครับผม
ไม่ให้เธอไปกันไว้
เอาครับ นาวิน ให้มาที่เล็ก แหมเสียบอลครับเชฟ มาจังหวะนี้เข้ามาอ้าว จังหวะนี้ไปเปิดเคเบิลทีวีครับไม่เปิดช่องเจ็ดนะฮะคนละช่องกัน
ครับ โดนสกัดไว้ได้แล้วครับ
ครับ
เอาครับ บอลของเบนนครศรีนาวิน จะคืนให้นาวินไหมไม่ให้ ชินจังมาสกรีนให้แล้วเล่นเองเลยครับมาแล้วก็ชูดไม่ลงครับเชฟ
แหมแล้วโดนกัน
โดนดันไว้เหรอครับกระแทกดูครับข้ามบอลจังหวะนี้เหมือนจะหลุดแล้วแต่ว่าตามมากระแทกไว้ได้ครับ
อืม แล้ว <laughs> ข้อศอกเนี่ย
อ่ะแล้วเล้งก็โดนไปนิดนึงนะฮะจังหวะกระแทกกันครับ
เอาครับ ศูนย์ลูกโทษของเชฟครับ เชฟชูดมาจังหวะนี้ไม่พลาดครับเอาครับขึ้นนำเป็นสองต่อหนึ่งครับ บอลอยู่ที่แคสเตอร์แคสเตอร์เจอชินจังขวางอยู่ขวางสองแล้วฝืนเล่นได้ฟาวล์
ก็ต้องทำฟาวล์แล้วเพราะว่าแคสเตอร์เนี่ยสองคะแนนคะแนนเดียวด้านในชัวร์มากครับ
ครับ
เนี่ยฮะดึงไว้ครับ
เอาครับชูลูกโทษของแคสเตอร์ครับหนึ่งลูก
เอ็ม วี พี ภาคกลางและกรุงเทพมหานครนะครับ
ชูดมาลูกนี้ไม่พลาดครับเอาครับไล่ตีเสมอเป็นสองสองครับ บอลมาที่เชฟ เชฟ จ่ายให้มาชินจังข้างในแล้วออกมาข้างนอกให้โปโต้หลุดมือนิดนึงแต่ยังเก็บบอลได้เจอกระแทกพุทธแล้วลูกนี้
ไม่ทันเลยครับ shot clock หมดไปก่อนครับ ยังเสมอกันอยู่สองต่อสองครับ
การแข่งขัน
ฟาวก็เท่ากันอีกฮะ
เหลือเวลาหกนาทีครับ
บอลอยู่ที่ทางด้านเบนนนท์แคสเตอร์ แคสเตอร์ให้มาจังหวะนี้ layup โดนกระแทกครับโอ้โหได้ฟาวครับ สมาร์ทครับ ทำทางกันดีครับเนี่ยสมาร์ทขึ้นมาโดนกระแทกไว้ครับ สมาร์ทจุดโทษครับ โดนลงเลยไม่ลง rebound ได้ เบนนครศรีจะได้เปิด โฟโต้โฟโต้ออกมาด้านข้างข้ามมาจังหวะนี้วางสบายสบายนิ่มๆครับลงไปครับ
เอาครับตอนนี้เล้งเล้งเข้ามาข้างในปาดมาแล้วลูกนี้ไม่ลงครับยังเก็บได้โดยเล้งเล้งออกข้างนอกมีเวลาแล้วสองคะแนนไหมไม่ได้ครับเก็บได้อยู่โดยเล้งจะขึ้นได้ reverse เรียบร้อยครับตีเสมอเป็น สามสาม ครับ แล้วเล้งไปทำฟาวล์ครับ
มาครับ จังหวะของชินจังครับ ในจังหวะนี้หมูประเดี๋ยวแล้วต้องกระแทกไว้ก่อน <laughs> กลัวออกบอลเร็วเลย
ครับ เอาครับ ขอนี่ครับเชฟขอแลคตาซอยสามกล่องครับ
นะ
เอาโฟโต้บอลหลุดมือแต่ยังได้อยู่ครับชินจังปล่อยมาให้เชฟเชฟ เชฟจะข้ามซ้ายไม่ได้ครับวนกลับมาแล้วเสียบอลให้กับพุทธครับพุทธมาชินจัง steal ได้แต่ยังเก็บได้อยู่โดยเล้งเล้งสองคะแนนลูกนี้แอร์บอล
มันมืดไปหมดครับ ก็ถือว่า เป็นเกมที่สนุกสูสีครับสามคะแนนต่อสามคะแนน
โอ้
อ่าครับ บอลอยู่ที่
ครับ
เบนนครศรีจังหวะนี้หมุนตัวโฟโต้ไม่ลงครับยังไงครับ แม่ rebound ได้โดยเบนนนท์ทางด้านของเล้ง เล้งยังไง แม่เหมือน travelling หรือเปล่าครับใช่ครับโอ้โห ผู้ตัดสินให้เป็น travelling ครับ
เอาครับขอเวลานอกครับ ยัง มองไม่ออกแล้วครับว่าเกมจะ ไปในทีมไหนครับเพราะเสมอกันอยู่ครับสามต่อสามครับดูครับจังหวะเชฟครับข้ามขวามาแล้ววางลูกนี้ครับ ในขณะที่เล้งเองนี่ reverse ได้เหมือนกันครับ บรรดาผู้ปกครองครับทางฝั่งเบญจมราชานุสรณ์ครับ มาพร้อมกับขนมจีบ
ครับ
นะครับ
มีป้ายไฟมาด้วย
ครับ
เอาครับเบนนครศรีได้บอลบอลอยู่ที่ทางโฟโต้เกือบหลุดครับแต่ว่ายังไปได้และชูลูกนี้ไม่ลงครับ
เอ่อ อ้าว
บอลออกไป
ครับกองเชียร์ทีมอื่นๆก็เอาของมาฝากพวกเราได้นะฮะ
เปลี่ยนฝั่งบุก นั่นออกแนวหิวซะแล้ว
<laughs>
เอาครับเป็นนนท์ ได้บอล
อ่า มานี่ครับมานี่ครับ
ใจเย็นครับกับผู้สิบอกใจเย็นครับ ให้มาที่แคตเตอร์โดนปัดไว้แคตเตอร์จะไปเองครับลูกนี้ไถเข้าไปแล้วชูดไม่ลง rebound ได้และชูดอีกทีเรียบร้อยครับ
โอ้เป็นการขึ้นนำครับของเบญจมราชานุสรณ์ครับเป็นสี่ต่อสามครับ มาครับอีกทีครับ
เนี่ยครับ
กับ
rebound ได้แล้วก็ชูตอีกทีครับ แคสเตอร์นะครับ
ความสูงใหญ่นะครับ อ้าวแล้วเหมือนเป็น
เอาได้ยินเสียงอะไรสู้ๆไหม <laughs> เป็นโนนสู้ๆนะ
อ่าครับแต่ว่าเป็นนครศรีได้ชุดโทษก่อนครับ แต่ไม่ลงครับชินจัง ยัง มีโอกาส
เอาครับ ยังได้เปิดอยู่ และ เอาและไป
นาวินสองคะแนนลูกนี้ได้ครับโอ้โหพลิกแซงแล้วครับ ห้าต่อสี่แล้วจะลองตั้งพุทธไม่ลงครับ
ครับก็เป็นสองคะแนนที่สวยงามครับเรามาถูกที่ถูกเวลาครับพลิกขึ้นมานำห้าต่อสี่นะครับเป็นนครศรีเอาครับ
นะครับแล้วก็เป็น เป็นเกมของเบญจมานครศรีด้วยครับเอาครับนาวินนาวินเรียกเพื่อน แล้วจ่ายยาเข้ามาให้ชินจังคืนมาที่นาวินสองคะแนนอีกสักทีไม่ลงครับปัดทิ้งออกมาบอลอยู่ที่สมาร์ท ให้มาที่พุทธ พุทธ ข้ามซ้ายจังหวะนี้ยังไม่ผ่านแล้วรอโพสเตอร์ลงครับ
เรียบร้อยครับตอนนี้เสมอกันอยู่แล้วห้าต่อห้าครับ อ่า มาบอลหลุดไปเองฮะ หรือว่าจะโดนเขี่ยครับมาแคตเตอร์บอกผมเอง ครับดูครับ ดูภาพช้าครับมันบอลมันติดไม้ติดมือแม่แล้วก็โดน ไปไปเลยครับ เป็นนครศรีครับจะได้เปิดมา
นาวินนาวินสองคะแนน shot clock มันใกล้หมดครับต้องตัดสินใจชูตแล้วก็บอลออกมา โดยสมาร์ทสมาร์ทให้แคสเตอร์แคสเตอร์กระแทกแล้วเข้ามาข้างในเจอชินจังตบแต่ว่าสมาร์ทวางอีกทีไม่ลงครับ
มา
แล้วบอลออกไป
แล้วโดนขาออกไปด้วยครับโอ้โห แม่ลูกเมื่อกี้ต้องบอกเลยว่าเป็นการให้ที่สวยงามนะครับดูครับ ให้ ไม่ได้ให้แล้วครับโดนตบนะครับ
โอ้แล้ว
ซ้ำอีกทีก็ไม่ได้ด้วยครับ
เอาละครับบีบหัวใจครับซาวมาแล้วครับ เสมอกันอยู่ห้าต่อห้าครับ ให้มาจังหวะนี้เล้งเล้ง ให้แคสเตอร์แคสเตอร์เจอชินจังชินจังตบทิ้งไปก่อนครับ
แหมแล้วการที่แคสเตอร์ออกไปเล่นข้างนอกนี่จะได้เข้ามามันไกลเกินแล้วครับ จะโดนปัดบอลออกไปตลอดครับนี่แคสเตอร์มาให้มาลูกนี้ชูด
อ่าไม่ลงครับแต่
แล้วผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรให้เล่นต่อครับ
อยู่ที่ชินจัง
ลูกนี้ งะ
ชินจัง ชินจังเจอเล้งประกบอยู่ออกมาแม่ มัวแต่รอบอลครับเชฟแคสเตอร์ปัดบอลทิ้งออกไปก่อน
เหลืออีกนาทีกว่าๆครับเสมอกันอยู่ห้าต่อห้าครับ เอาครับเป็นเป็นนครศรีได้เปิดโดยเชฟเชฟเชฟเรียกเพื่อนมาจังหวะนี้ jump shot ไม่ลงครับ rebound ได้โดยทางด้านของเล้ง เล้งออกมาด้านข้างให้พุทธ พุทธเรียกแคตเตอร์มาสกรีนแล้วก็เล่นเองเลยครับเรียบร้อยครับขึ้นนำไปแล้วครับหกต่อห้า
โอ้ เอาละครับเหลือเวลาไม่ถึงนาทีครับของการแข่งขันแล้วจังหวะนี้เสียบอลให้แคตเตอร์แคตเตอร์เข้ามาเจอสามด่านไหลบอลออกมาเล็งหลอกหนึ่งจังหวะแล้วชูระยะกลางได้ครับ
ขึ้นนำเป็นเจ็ดต่อห้าแล้วครับทางด้านของเบนนนท์แล้วพยายามจะให้เพื่อนลูกนี้ชูด เป็นกรรมการเป่าก่อนครับต้องดูครับว่าผู้ตัดสินว่าอย่างไรครับแม่เป็นฟาวแน่นอนครับดูพุทธ อ่าพุทธงงแล้วฟาวอะไรนะครับดูครับเราไปภาพช้าให้ดูแน
อ่าแข่นล่ะครับ
แล้ว แล้วก็เป็นการต้องชูสองลูกหรือเปล่าครับ
ครับแหมจังหวะชูสองแต้มพอดีครับเอาครับลูกแรกก่อนครับ
ลูกแรกอ้าว
เชฟแม่ลูกนี้เบาไปเยอะครับ
แม่เป็นวินาทีที่สำคัญด้วยครับแล้วยิงพลาด
เอาลูกแรกตีตื้นมาก่อนครับลูกที่สอง เชฟลูกนี้ไม่ลงครับแล้ว
และ rebound ได้โดยทางแคทดาแคตเตอร์ด้วยครับ
โอ้โหแล้วดูครับจังหวะแคตเตอร์ใหญ่กว่าครับเบียดโฟโต้ออกไปแล้วชูสองคะแนนไม่ลงครับเก็บได้โดยชินจัง ชินจังพาบอลออกมาให้โฟโต้โฟโต้สองคะแนนแรงไปหน่อยแล้วเสียบอลครับให้กับเล้ง
และเล้งยังไงครับเล้งจะข้ามเองลูกนี้ขึ้นไม่ได้ฟาวแล้วก็เป็นทางด้านเป็นนครศรีชูโดยชินจังชินจังไม่ลงแล้วไปกระแทกกั้นเองครับโอ้โหไม่มีแล้วลูกนี้แต่ว่าจังหวะจะแย่งบอลเลยครับ
โอ สีหน้าไม่เอานะครับกระแทกกันหน่อยก็ต้องขอโทษขอโพยกันนะครับนักกีฬาทั้งสองฝั่งครับ
ครับ อ่าแล้วครับก็เป็นจังหวะไม่ได้ตั้งใจนะครับเพราะว่าบอลมันลอยโด่งแล้วก็มองข้างบนกันหมดเลยครับแล้วมันก็มากระแทกกันเองครับ
อ่า นี่ครับ นี่ครับดูครับสายตาไม่ได้จะไปปะทะกันครับแต่เมื่อกี้พุทธออกหน้าออกตาเยอะไปหน่อยนะครับน้องพุทธ
โอ้ย
ต้องระวังครับ ดูครับ โอ้โห เพลงบีบหัวใจเหลือเกินครับเกมคู่นี้ นี่ครับป้ายแคสเตอร์ครับ
อ่าครับ
เอ็ม วี พี ของ เบญจมราชานุสรณ์ครับ
จังหวะ ชิงนะครับเข้ารอบนะครับ อ่าชนะสองนัดก็โอกาสเข้ารอบก็สูงเลยฮะ
โอ้หกวินาทีสุดท้ายครับและเป็นบอลของเบญจมราชานุสรณ์ครับนี่ครับต้องตีฟาวก่อนครับทางด้านของนาวิน
แล้วมันอีกหลายครั้งเลยครับกว่าจะชูจุดโทษแล้วสามครั้งนะฮะ
ต้องเร็วครับนี่ครับ สี่จุดสี่ วินาทีครับ ปั๊บอ่าครับ ตีไวมากครับนาวิน ปั๊บ
ครบยังครับครบแล้วนะฮะจังหวะนี้ก็ได้ชูตจุดโทษแล้วครับแล้วก็ต้องลุ้นให้คู่แข่งชูตไม่ลงครับลุ้นให้ทางด้านของเล้งชูตไม่ลงแล้วก็
ครบแล้วครับครบแล้วครับ
rebound มาแล้วก็ชูตสองคะแนน
ครับยังพอมีโอก
เพื่อจะได้เสมอ
ยังพอมีโอกาสอยู่ครับก็ต้องดูครับ ลูกแรกครับของเล็ก ชูดมาลูกนี้ไม่พลาดครับ แปดต่อห้าครับ
กลายเป็นเกมยากไปเลยครับพอมันขึ้นเป็นสามคะแนนแล้ว
แล้วเหลือเวลาแค่สามวินาทีครับอ่าครับลูกที่สองครับ เล็งชูดมาสองลูกลงครบครับเก้าต่อห้าครับ แล้วปิดสองคะแนนเรียบร้อยครับจบการแข่งขันครับ เบญจมราชานุสรณ์นนทบุรีครับเอาชนะเบญจมราชูทิศนครศรีธรรมราชไปเก้าต่อห้าคะแนนครับ
ต้องบอกว่าเป็นเกมที่สนุกสูสีแหละครับเพิ่งจะมาขาดกันตอนท้ายเกม
ครับก็ขอโทษขอโพยกันนะครับนักกีฬาทั้งสองฝั่งครับ
ครับ
ปะทะแรงกันในเกมครับแต่นอกเกมเราคือเพื่อนกันครับ
แล้วก็ต้องเจอกันบ่อยๆนะฮะ
มันไม่ใช่แค่รายการเดียวฮะดูครับไฮไลท์ที่เกิดขึ้นครับจังหวะนาวินครับ โอ้พยายามเต็มที่แล้วครับนาวิน แคสเตอร์เองก็
อ่า คือตัวผู้เล่นนี่ต้องบอกว่าสูสีนะครับทั้งส่วนสูงทั้งอะไรเนี่ย
ครับ
แต่ว่าจังหวะใครดีกว่าแค่นั้นแหละ
แต่ก็ต้องยอมรับว่าทางเบญจมราชาราชูทิศนครศรีธรรมราชเนี่ยสูสีตั้งแต่แรกทั้งสองเกมแต่สุดท้ายเนี่ยมันต้องมาตัดสินท้ายเกมทุกที
ใช่ครับ
นะฮะ
ถ้า เพิ่มความนิ่งอีกนิดหนึ่งเลยครับ
ครับ
ต้องเน้นทุกจังหวะนะฮะ บาสสามสามครับ
นี่ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ